สำหรับเตาตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าฟังก์ชันครบเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะต้มจะทอดหรือจะย่างหรือจะอบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวเดียวเลยครับ เอาอยู่นะครับ สวัสดีครับ ร้านอัศวินแก๊สช็อปนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวเตาแก๊สที่ใช้ในบ้านนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีความพิเศษนะครับนี่นะ มีอยู่สามหัวเตานะครับ พิเศษยังไงเดี๋ยวเราลองมาชมกันเลยนะครับ สำหรับเตาตัวนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อ RINNAI นะครับนี่นะฮะยี่ห้อ RINNAI รุ่น อาร์ ไอ ห้าหนึ่งสี่ อี นะครับ สำหรับความพิเศษของตัวนี้ก็คือมีสี่ฟังก์ชันในตัวเดียวกันนะครับ นี่นะฮะก็คือ ตัวนี้จะเป็นหัวเตาทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นต้มทอดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ เป็นเตาปิ้งย่างนะครับ และด้านล่างตัวนี้นะครับเป็นเตาอบนะฮะ นี่นะฮะจะอบได้ขนมปังหรือว่าจะเป็นอะไรที่เข้าช่องนี้ได้ก็จะอบได้หมดนะนี่นะ จะมีตะแกรงให้นะครับ วางข้างบนได้ แล้วก็จะมี ถาดตัวนี้ด้านล่างนะครับ ดึงเข้าดึงออกโดยการ ใช้ตัวนี้นะฮะจะมีตัวที่เกี่ยวมาให้นะครับสำหรับตัวนี้ดึงเข้าดึงออกได้นะ ด้านบนจะเป็นย่างนะครับ ด้านล่างจะเป็นอบนะครับ นี่นะครับ เรามาดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะ เราต่อถังแก๊สไว้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นหัวปรับ safety นะครับ นี่กดเข้าไปแล้วก็บิดนะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือหัวที่หนึ่งนะครับ และตัวนี้ตัวที่สองนี่คือเตาย่างนะครับ นี่นะครับ เตาย่างจะเป็นอย่างนี้นะฮะ และหัวที่สามนะครับ ก็เป็นไฟทั่วไปนะ ไฟแรงนะครับ ตัวนี้ถือว่าไฟแรงมากๆเลยครับ สำหรับตัวกลางนี้จะเป็นตัวเตาย่างนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ จะมี แดงๆด้านข้างนี่ก็คือไฟเริ่มร้อนแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เตาอบนะ ก็จะใช้พร้อมกันได้นะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับ ใช้พร้อมกันได้หมดเลยครับ สามหัวเตานะครับ เรามาดูที่วัสดุของตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ที่เห็นสีน้ำเงินนี่เป็นสแตนเลสนะครับ นี่สแตนเลสทั้งตัวนะครับ ข้างๆจะเป็นเหล็ก เหล็กเคลือบสีกันสนิมนะครับ นี่นะฮะ ด้านบนทั้งหมดจะเป็นสแตนเลสนะครับ หัวเตาก็จะเป็นเคลือบทองเหลืองนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ RINNAI นะครับ ชื่อเสียงการันตีนะครับสำหรับ RINNAI ก็จะเป็นเตาแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ที่ไทยซื้อมาผลิตขายในประเทศไทยนะครับ คุณภาพก็ญี่ปุ่นเลยนะครับตัวนี้ฮะและมีรับประกันวาล์วเปิดปิดถึง ห้า ปีนะครับ นี่นะฮะมีธงชาติญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ สำหรับเตา RINNAI รุ่น RI ห้าหนึ่งสี่ อี รุ่นนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคานี้เราจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ พิเศษเลยนะครับ นี่นะฮะเราจะแถมตัวนี้นะครับ หัวปรับตัว safety นะครับ และสายแกนนะครับตัวนี้นะฮะให้ไปเลยนะครับ ราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาตามไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ และหรือถ้าท่านสนใจที่จะมาซื้อสินค้าหน้าร้านนะครับ เชิญได้เลยนะครับ ร้านอัศวินแก๊สช็อปนะครับ ยังมีเตาอีกมากมายท่านเลือกนะครับ นี่นะฮะ อยู่พระรามสองซอยท่าข้ามนะครับ เข้ามาชมที่ร้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ